สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ อย่าลืมกดให้เป็นรูปกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะสำหรับคลิปนี้ฝ้ายจะแบ่งปันให้ในเรื่องของค่าไฟฟ้าเดือนเมษายนค่ะ ที่หลายคนคาใจว่าจะต้องได้จ่ายหรือไม่ได้จ่าย และถ้าต้องได้จ่ายจะสามารถจ่ายได้ตั้งแต่เมื่อไหร่เป็นต้นไปนะคะ เดี๋ยวมาติดตามกันเลยค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือว่ากฟภ.มีข้อมูลใหม่ล่าสุดมาแล้วนะคะ ตรงนี้นะที่เขาแจ้งมาว่า มาตรการช่วยเหลือผู้ใช้ไฟฟ้าสำหรับบ้านอยู่อาศัย ตั้งแต่ใบแจ้งค่าไฟฟ้าประจำเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม หกสาม ค่ะ และสิ่งที่เราจะต้องดูก็คือ สอง อย่างนี้นะคะ ให้เราดู บิลประจำเดือน ประเภทผู้ใช้ไฟฟ้า สอง อย่างนี้ค่ะ แล้วเรามาดูข้อมูลที่เขาอธิบายเอาไว้ ความหมายที่เขาอธิบายเอาไว้ชัดเจนเลยนะคะว่า สาม ตัวแรกขึ้นต้นด้วย หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ยินดีด้วยค่ะ คุณได้ใช้ไฟฟรี ใช้ไฟฟ้าฟรี สาม เดือนเลยนะคะ ตั้งแต่มีนาคมถึงพฤษภาคมเลย ส่วนผู้ที่ขึ้นต้นด้วย หนึ่งหนึ่งสอง และ หนึ่งสอง ไม่ฟรีแล้วนะคะ อันนี้ไม่ฟรีนะ ก็จะใช้หน่วยการใช้ไฟฟ้าตามใบแจ้งค่าไฟฟ้าประจำเดือนกุมภาพันธ์ เป็นหน่วยเดือนฐานสำหรับคิดค่าไฟค่ะ มาดูเลยนะคะ เขาแยกออกมาชัดเจนเป็น สี่ ข้อนะ ข้อแรกคือน้อยกว่า น้อยกว่าหน่วยเดือนฐาน หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าหากว่าค่าไฟฟ้าเดือนเมษายน น้อยกว่าจำนวนหน่วยน้อยกว่าเดือนกุมภาพันธ์ก็ให้คิดตามจริงนะคะ ข้อที่สองถ้าหากว่าใช้ไฟไม่เกิน แปดร้อย หน่วย ให้คิดหน่วยเท่ากับหน่วยเดือนฐานก็คือถ้าไม่เกิน แปดร้อย หน่วยก็ให้คิดเท่ากับเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองค่ะ สองข้อผ่านไปแล้วนะคะ คราวนี้มาดูข้อที่สาม ข้อที่สามเขาบอกว่าถ้าใช้ไฟเกิน แปดร้อย หน่วย แต่ไม่เกิน สามพัน หน่วย ให้คิดยังไง ให้คิดหน่วยเท่ากับฐานเดือน ฐานหน่วย อ่า หน่วยเดือนฐานก็คือเดือนกุมภาพันธ์นั่นแหละค่ะง่ายๆบวกด้วยส่วนที่เกินจากหน่วยเดือนฐานก็คือบวกด้วยส่วนที่เกินจากเดือนกุมภาพันธ์แล้วคูณด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตรงนี้ก็คิดตามนี้ได้เลย ไม่มีอะไรซับซ้อนนะคะ รวมไปถึงข้อที่สี่ ข้อสุดท้าย ถ้าใช้ไฟเกิน สามพัน หน่วยนะคะ ก็ให้คิดจากหน่วยเดือนฐานก็คือเดือนกุมภาพันธ์แล้วบวกด้วยส่วนที่เกินจากเดือนกุมภาพันธ์มาแล้วคูณด้วย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเท่ากับยอดเงินที่เราต้องชำระให้กับการไฟฟ้านั่นเองนะคะ อย่าลืมว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เขาก็จะต้องลดให้เราอีก สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ ตามมาตรการที่ออกมาก่อนหน้านั้น ที่จะระบุเอาไว้ในบิลค่าไฟตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นมานะคะ ก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มอีก สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะอ่ะคราวนี้มาดูค่ะ มาดูตัวอย่างจากบิลของจริงกันเลยนะคะ บิลของจริงมาในเดือนเมษายนค่ะ เป็นบิลเดือนเมษายนนี้นะ ที่เราต้องดูคือตรงนี้ถูกไหมคะ บิลเมษายน แล้วก็ตรงนี้มีส่วนลดมาให้แล้วเรียบร้อย ก็คือลด สามเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เขาลดให้ละตามนโยบายของรัฐบาลที่ออกมาก่อนหน้านี้นะคะ ส่วนคราวนี้มาดูยอดที่ต้องชำระคือ แปดร้อยแปดสิบห้าบาท สามสิบเอ็ด สตางค์ ตรงนี้ล่ะค่ะ ที่จะต้องเป็นตัวนำมาคำนวณเพื่อให้เราได้ รับส่วนลดในการชำระนั่นเองนะคะอ่ะมาดู เดือนเมษายน ดูที่หน่วยไฟก่อนค่ะ ใช้ไปกี่หน่วยเอ่ย สองร้อยสามสิบสี่ หน่วยถูกไหมคะ นี่คือจำนวนหน่วยที่ต้องนำมาคิดนะ เสร็จแล้วเขาบอกว่าตามตามที่ที่เขาทำออกมาทั้งหมดสี่รูปแบบเนี่ย แสดงว่าบิลนี้เข้าอยู่ในเกณฑ์ข้อแรกก็คือใช้ไฟฟ้า ไม่เกิน แปดร้อย หน่วย ให้ใช้ฐานของเดือนกุมภาพันธ์ให้คิดเท่ากับเดือนกุมภาพันธ์ถูกไหมคะ นั่นก็แปลว่าบิลนี้ต้องคิดเท่ากับเดือนกุมภาพันธ์ตรงนี้อ่าก็คือ สองร้อยสาม หน่วยที่จะนำมาคิดค่าไฟนะคะ อ่ะสรุปออกมาให้เห็นตัวอย่างง่ายๆแบบนี้ค่ะ ประเภทที่เราต้องดูคือประเภทการใช้ไฟนะคะ ซึ่งเมื่อสักครู่บิลเมื่อสักครู่เป็น หนึ่งหนึ่งสองห้า ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น สาม ตัวแรกคือ หนึ่งหนึ่งสอง ก็ให้ดูตามนี้ แปลว่าไม่ได้ใช้ไฟฟรี ถ้าบิลของใครขึ้นต้นด้วย หนึ่งหนึ่งหนึ่ง แปลว่าใช้ไฟฟรีแน่นอนนะคะ เสร็จแล้วมิเตอร์เกี่ยวไหม ไม่เกี่ยวเลยค่ะ ไม่ต้องดูมิเตอร์แล้วนะคะ ข้อมูลใหม่ล่าสุดนะ ให้ดูที่ประเภทการใช้ไฟนะคะ จากนั้นให้ดูจำนวนหน่วยที่เราใช้ไปค่ะ ใช้ไปไม่เกิน แปดร้อย หน่วย ให้จ่ายเท่ากับบิลเดือนกุมภาพันธ์ นั่นก็แปลว่าใช้ไปบิลนี้คือ สองร้อยสามสิบสี่ หน่วยใช่ไหมคะ ไม่ ไม่ ไม่เกิน แปดร้อย หน่วยแน่นอน ก็จะต้องจ่ายเท่ากับบิลกุมภา บิลเมษามา สองร้อยสามสิบสี่ หน่วย ไม่เกิน แปดร้อย หน่วย ก็ต้องจ่ายเท่ากับเดือนกุมภาคือ สองร้อยสาม หน่วย และ สองร้อยสาม หน่วยตรงนี้ต้องไปลดส่วนลด สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยค่ะ ก็จะเท่ากับยอดสุทธิที่เราต้องจ่าย ถูกไหมคะ ให้กับการไฟฟ้า นั่นก็แปลว่าบิลเดือนนี้ ยอดเดือนกุมภาพันธ์ที่เราต้องจ่ายคือ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาท เจ็ดสิบ สตางค์ ตรงนี้ นำ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาท เจ็ดสิบ สตางค์ ตรงนี้แหละค่ะ ก็มาหักลบออกไปอีก สามเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมคะ ก็จะได้เป็นยอดที่เราต้องจ่ายให้กับการไฟฟ้านั่นเองนะคะ ก็คือ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบจุดเจ็ดศูนย์ นะ อ่า แล้วก็คูณส่วนลดอีก สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลด สามเปอร์เซ็นต์ ลบ สามเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็จะได้เท่ากับยอดสุทธิที่ต้องจ่ายนั่นเอง อันนี้ก็ไม่งงนะคะ ไม่สับสนแล้วนะ คราวนี้เมื่อเข้ามาดูที่แอปของ PEA Smart Plus นะคะ ไฟลองเข้ามาดูนะ ปรากฏว่าใน ใน ในการแจ้งค่าไฟเนี่ยค่ะ เขาสิ้นสุดเอาไว้ที่เดือนสาม คือยังไม่มา ยังไม่มา ไม่มีเดือนสี่มาให้ชำระเลย แล้วตรงนี้ก็จะไม่สามารถชำระได้ เห็นไหมคะ จะขึ้นเป็นสีเทาๆ ซึ่งไม่สามารถกดชำระอะไรได้เลย เพราะว่าสถานะขึ้นเป็นปกติ และยอดก็ขึ้นเป็นศูนย์บาทแน่นอนค่ะ เพราะว่าสถานะต้องเป็นปกติสิคะ เพราะว่าเราได้ชำระไว้ล่าสุดคือเดือนมีนาคมอยู่แล้วนั่นเองนะคะ เพียงแต่ว่าตอนนี้ในแอปเขาไม่อัปเดตเดือนล่าสุดให้เรา เดือนเมษายนยังไม่มีมา เราก็เลยไม่สามารถที่จะชำระค่าไฟตรงนี้ได้นั่นเองนะคะ ไม่สามารถชำระได้ คราวนี้เมื่อเราไม่สามารถชำระได้ในแอป PEA Smart Plus แล้วเราก็ลองไปเข้าชำระที่กรุงไทย Next ดูซิว่าจะได้ไหม เข้าไปที่แอปกรุงไทย Next ค่ะ แอป Next ของกรุงไทยนะคะ แล้วก็มากดที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เลือกที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะ จากนั้นให้เราใส่หมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้า สิบสอง หลักนะ แล้วก็เมื่อใส่ลงไปแล้วเรียบร้อยให้เรากดตรวจสอบยอดเงิน พื้นที่สีฟ้าตรงนี้นะคะ ถ้าเราจ่ายได้หรือมียอดให้ชำระเขาก็จะขึ้นยอดให้เราชำระได้เลย ในขั้นตอนต่อไปชำระได้เลย แต่กรณีของฝ้ายตรงนี้คือมันไม่ขึ้นมา ขึ้นมาว่าไม่พบค่าไฟฟ้าค้างชำระ แปลว่าอะไร แปลว่าเขาให้เราใช้ฟรีหรือเปล่า เปล่าเลยค่ะ เพราะว่าถ้าตามเงื่อนไขของเขาล่าสุดที่เขาแจ้งมาเนี่ย เราอยู่ในเงื่อนไขของไม่ใช่ ไม่ใช่สามตัวแรกที่ขึ้นต้นด้วยหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ถ้าสามตัวแรกที่ขึ้นต้นด้วยหนึ่งหนึ่งหนึ่ง เขาใช้ไฟฟรีแน่นอนอยู่แล้ว แต่ของเราเป็นหนึ่งหนึ่งสอง เพราะฉะนั้นยังไงซะก็ต้องมียอดที่ต้องจ่ายแน่นอนอยู่แล้วค่ะ เพียงแต่ว่าฝ้ายเข้าใจได้ว่าอนุมานได้ว่า เขา ยังไม่ได้ปรับปรุงยอดไฟฟ้าให้เรานะคะ มันก็เลยไม่ขึ้นยอดให้เราชำระได้ เพราะฉะนั้นก็ใจเย็นๆ ถ้าใครเป็นแบบนี้นะคะ ก็ให้รอไปก่อน อดใจรอค่ะ รอไปก่อน ไปชำระอีกครั้งคือในวันที่ แปด พฤษภาคมนะคะ แปด พฤษภาคมเป็นต้นไปค่ะ ถึงจะชำระค่าไฟฟ้าได้นะคะ ก็ลองดูว่าวันที่ แปด มาแล้วเนี่ยฝ้ายจะสามารถชำระได้จริงหรือเปล่า ก็ต้องติดตามกันตอนต่อไปนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆแน่นอนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel เอาไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ